กับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพารวยนะครับเมื่อนี้ผมก็มีโอกาสมาวัดปู่กระเบื้องแตกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาเบิ่งมาชมกันครับโค้งสุดท้ายแล้วปู่สิเพิ่นสิเน้นย้ำหรือว่าเพิ่นสิวงกลมให้ตัวใดก็ตามพงพารวยเบิ่งครับว่าปู่เราสิให้เน้นตัวใดครับ
ปู่คะนมัสการค่ะ
นมัสการค่ะ
เจริญพร
ไปกันโอ้ FC กันแอดขากลับอย่าลืมแวะปู่เด้อเช่นว่าตั้งใจว่ากันสิแวะอยู่แล้วล่ะปู่ค่ะขึ้นฮอดคือถึงปู่คือเก่าค่ะ ค่ะ
หันก็มีผู้ใดเนาะก็บอกลงแต้มหนึ่งเด้อ
ค่ะ
ก็มีผู้ลง
ค่ะ ขึ้นลงเนาะปู่เนาะ
เด็กไปมันบ่ตรงบันไดดอกเดี๋ยวนี้
ค่ะ
มันติดลงแต้มหนึงก็ยังบอกอยู่
อืม
บอก18 28นำเด้อ
ค่ะ28 8ออก18เนาะปู่เนาะขึ้นลงเต็มหนึ่งขึ้นจังปู่ว่าอีหลีแหละ
บ่หันบ่ นั่นแหละ
ค่ะ
บอก120มันก็ออก10เนี่ย
ค่ะ
มันก็สั่นกันผู้ใดจับทางก็ได้ก็ได้ไงผู้ใดจับทางบ่ได้ก็บ่ได้เลย
ค่ะ ค่ะปู่
ต้องจับทางเอา
อันนี้มันเป็นน้ำบุญภาวาสนาน้ำหนองปู่เนาะ
ขนาดบอกเอาคักยังบ่ได้เลย
ค่ะ
บ่มักโตมักเนาะ
ค่ะ
บ่งามเหรอ
ค่ะ งวดนี้เป็นยังไงแน่ปู่งวดนี้
คือเขาน่ะฝันที่เขานิมิตที่เขาน่ะเอาเป็นก็ได้ที่เขาโอ้เป็นก็บ่ได้ที่เขา
ค่ะ
คนก็ว่าเรียกปูขึ้นลงแต้มนึงเนาะว่า หูจักทางอยู่คือบ่ซื้อเอา
ค่ะ
หูจักทางก็ยังบอกแสดงธรรมให้ฟังอยู่
ค่ะ
บอกว่ามันลงหลักสิบมันสิลงหลักสิบ
มันจะ
ตลอดก็ยังบอกอยู่
ค่ะ ลงหลักสิบเนาะปู่เนาะ
แม่นหลักหน่วยมันสิยั่งก็บอก
อืม
มันสิยั่งตลอด
ค่ะงวดนี้ก็สิคือเก่าละติปู่หลัก
คือเก่าหั่นแหล้ว
หน่วยย่างหลักสิบลดในจักหน่อยลดแต้มลง
นั่นแหละ
ค่ะ
ส่วนเลขมันก็ บอกเป็นเลขเล่าอะล่ะเช่นนึงอะล่ะแต่ว่าเป็นเลขนี้เก่า
ค่ะ ค่ะ
เลขนี้เก่าก่อนมาเห็นมาสองขึ้นสามขึ้น
อืม
มันก็เป็น813ล่ะ
8 1ซะ
813
ตัวตองหมด
อืม
ตัวตองหมดเนาะ
813ตัวหมานได้เนี่ยเนาะปู่
ตัวนี้คนถือเลขเล่าหลาย
อืม
ออกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
มันไม่มาออกซ้ำสองอีกเนาะมันนึงอีกมาออกอีก
ค่ะแม่นอยู่ปู่มันสิออกได้เป็นแต่13นี่บ่คืออยู่เด้อปู่
เนี่ย ตัวแดงมันเห็นสองมันมีมันตัวเป็นตัวแดงอันนี้เห็นสองขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเด็กไปหมดมาเนี่ยมันได้895อีกตัวนึงคู่นึงเป็นสองคู่ได้วัน
ค่ะ
895
เลขบนบนละ
อ่า
895
อืม
อันนี้ละส่วนเลขล่างตัวเดียว
ค่ะเลข
83ตัวเดียว
เลขหลัก
83
นี่เพื่อเป็นก็ได้กันเพราะนั้นไม่ได้บอกหลาย3ตัวเดียว
อืม หลักหน่วยยั่ง หลักสิบลดได้เนาะปู่เนาะ
รถมันสั่น
อืม
ที่ไป ทางเสียหมวกถุงทางเสียรถแค่แต้มเดียวมันบ่หลาย
ค่ะ
อย่างหลักหน่วยลดหลักสิบ
คือสามนี่สิอยู่ทางหลักหน่วยบ่เปลี่ยนแปลงเนาะปู่เนาะ
บ่เปลี่ยนแปลงหรอก
อืม
ผู้ใดเอาเป็นกันผู้ใดบ่มักก็บ่ได้อีก
ค่ะ
นะก็ลดเท่านั้นละมีเท่านั้นละ
ค่ะ
อาจจะออก885ก็ได้นะ
อืม
มัน88895เนาะอาจจะเป็น
ค่ะ
885สี่ก็ได้เนาะ
อืม
อาจจะเปลี่ยนได้
อืม8 8
มันงามอยู่เด้
อืมจังซี่ติปู่
รถจังซี่มันรถ
อืม อืมทำรถสิเป็นจังซี่เนาะปู่เนาะ
มันรถจังซี่
ค่ะเฮาก็ ตอนนั้นเฮาก็ลองไว้ก็ได้ แต่ว่าเด่นนี่ก็สิเป็นเด่น813เนาะปู่
แต่ว่า มันเด่น8เลยล่าง
ล่างเด่น8อย่างเดียว
ล่างเด่น8
ล่างเด่น8บนบนเขาเด่นหายเด้เด่นบนมันบน
อืมบนเด่นห้า
เด่น5เลย เด่น5ไปจะเอาตัวทองงวดก็ได้บุสิเอาตัว แต่ว่าตัวสามตัวรุ่นนี้เขาวงกลมให้เรียบร้อย
อืม
แต่ว่าสามตัวบนมันออกเลขเล่าแล้ว
บ่
เลขเล่ามันออกเลขที่เก่า
แม่นอยู่ปู่
ออกเลขที่เก่า แต่ว่ามันเห็นสองคืนเลยเลขบนมันคืนก็เห็นอีก
อืมคู่เด่น
ตัวเน้นคือ813
อืม
ต้องหมดไปอยู่มักหาแนวทางให้เด้อก็ หาแนวทางให้
ค่ะ
ผู้ใดมีโชคก็สิได้ไม่มีโชคก็ บ่ได้คือเก่า
ค่ะ
หาแนวทางให้คนหนึ่งก็ฟังลงยูทูบอยู่ผู้ใดก็ได้ผู้ใดสิลงเนาะผู้ใดสิ
ค่ะ
บอกเนาะอยู่หั่นเนี่ยโอ้ยก็บ่อยาก
ค่ะ
บอกคนใดดอกว่ามันบ่ตรงเขาบ่อยากบอกนะ
อืม ค่ะปู่
เพราะเราจะเสียเงินเนาะ
อืม
บ่ตรง หาแนวทางให้สิเด้อ
ค่ะตัวแนวทางปู่ฝากต้อน
บ่ได้นั่น
ของผู้นี้มันเป็นน้ำบุญเก่าบุญหลังเนาะปู่เนาะแต่ถ้ามีบุญเก่าบุญหลังไว้เฮาก็พอสิพอได้
เต้าเลย เต้าเลยข่อย บ่เคยหนี
ค่ะ
ตรงมีอยู่คือเก่าแต่ว่าคนเอาเป็นเนาะ
ค่ะ
บ่เคยหนี
วันนี้ล่ะปู่เขาเจ้าสิจับทางถูก
ถือบ่ถือ
<laughs> งานนี่แหละ
ตัวบ่มักกับบ่ซื้อเด้คนบ่เกี่ยวกับความฝันก็บ่ซื้อ
อืม คันสมมุติเพิ่นสิลดเป็น882จังซี่ได้บ่ปู่
มันบ่เปลี่ยนแปลงซั่นดอกเลย
บ่เป็นแปลงสั้นบ่มันต้องเป็นแค่เกรด3ได้ถ้าสมมุติลดเนาะปู่เนาะ
แม่น แม่นแม่นแค่ 73 หลัก10นึงว่า
อืม อืม หลักสิบอืม
หลักน้อยเขาบ่ใครลด
อืม
คือว่าหันเห็นบ่20มันก็ลดแต่เป็น10แค่นั้นนะ
ค่ะ
มันก็บ่ไกลได้ล่ะเห็นบ่ล่ะ
อืม
เป็นจังซั่น20กับ19 191 19 นิมิตเลขนิมิตเบิดเพราะมันเลขอันนั้นเลขนั่งสมาธินิมิตเห็นเบิด
ค่ะ
บ่ได้เลขนั่น นิมิตแต่ละ มันสิมาย้ำเห็นสองเทียคือมีอันนี้ละตัวนี้ละ813นะย้ำสองเทีย
ย้ำสองเทื่อเนาะปู่เนาะ
แต่ซุ่มนั่นก็หัวจะขึ้นมาเห็นเทียเดียวนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่เขา มันขึ้นมาหกตัวนี่จำได้แค่สามตัว ไปทางคุณเป็นไดเหมือนพระเจ้ามา เด็กข่อยว่าคือหมู่ได้หมดนี่นะ
คืออยู่ปู
นะ
คือหมู่อยู่ค่ะ
บ่
ค่ะ
บ่หนีหมู่ได้อปู่บ่เนี่ย
บ่หนีหมู่ปานใดอยู่ปู
มันเป็นหยังมันขายไผขายมันเนาะปู่เนาะ
ใครใครมัน
มักไผมักมัน
ใครมันไม่ว่ากัน
จ้ะ
บ่ได้ติดตามของใครก็ติดตามไปของหัน
ค่ะ
แต่คนติดตามไปหลายอยู่คนโทรมา
นั่นอยู่ปู่
ผู้เพิ่นบ่อั่นถูกเพิ่นก็ให้ตามปู่คือเก่าล่ะปู่
แม่เพราะว่าเพิ่น
ค่ะ
นี่ข่อยมันเป็นบนเป็นบนเป็นล่างเด้
ค่ะ
มันบ่คือหมู่มันว่าล่างอยู่ล่างเด้ ก็เบิ่งเอา
ปู่มื้อนี้บ่มีฮานอยบ่ค่ะ
ห้าน้อยติ มันไกลเวลาบ่สิบ่ได้เลย มันก็มีอยู่เนี่ย33
33
336
336
กับ69
336กับ69 336กับ69
แต่ว่าก็ลดแต้มหนึงคือกันนะคันผู้ใดจะมาเล่นงานบ่ตรงกับรถ แต้มหนึง33นี่ก็มันออกปองก็บ่ลดออกกันมันบ่ปอนี่ ตัว6 9นี่อาจจะเป็น6 5 9ไปจังซี่นะ
จ้ะ เบิ่งค่ะ โอเขียนเลขข้างในไว้
336กับ69
เมื่อวานนี่บอก95มันออก94เนาะ
<laughs>
นี่เห็น
ลอกเอามันมา
มือก็รถมือก็ตรง
เลขบ่หนีหมู่ดอกปู่เลขปู่ก็ได้
วันนี้ก็ได้แต่ต้องงวดผลแล้วมันเห็นแต่ต้องงวดผล
ค่ะ
บอกเลขเล่าเขาเจ้านะเขาบ่ได้บอกว่าเป็นเลขเล่าได้แต่บอกเป็นนี่สิ
อืม
มันยังถือเป็น เลขเล่าสิ
ค่ะปู่ ก็เลยได้กำไรสองต่อค่ะถ้าไปเนาะปู่เนาะได้ทั้งลาวได้ทั้งไทยเลย
เลขบน มันสิออกใส่วันสงกรานต์นี่วันที่13
3 เมษายนบ่ปู่
3มันสิออกไปใช้ไปทะเบียนรถไฟบ่
ทะเบียนรถปู่ยังค่ะ
413
413
เดี๋ยวพันไว้ขึ้นยืนเฮี้ยงมันเนาะ
อืมบ่มาอีหลีบ่ซั่นปู่
มือนั่นพันว่าไฟใหม่รอมัน ออก3ตัวเลยบ่ขอไว้เบิ่งมา
ค่ะ
ออกแล้ว816 618
เนาะโอ้เสียดายเลยเนาะสันปู
ว่าคือบ้านสิบ่ออกเนาะ
ค่ะ
ฝันบ่เห็นเป็นตัวก็บ่ออกฝัน
กระดาษมา
คนก็ หามีให้มีหามีโชคเอ้ ปีใหม่ไทยเนาะ
ค่ะปู่ ก็เลยมีโชคใส่ปีใหม่เนาะปู่เนาะ
ลองเบิ่ง แต่ว่าก็คอยก็เน้น8ทั้งนั้นล่ะงวดนี้
ค่ะ
เน้น8เป็น8ที่ใดก็อยู่ มื้อนี้จะ8เลขงวดสิมา
มันใจแปดเนาะปู่เนาะ
อาจจะออก8 5ก็ได้ เป็นสินะ
ค่ะ
ต้องหาสิก็ได้ ตรงนี้ก็บ่มี8มันจะไปเลขงวดสิมา
ค่ะ ค่ะสรุป
หันก็บอกเลยว่าบ่มี8เนาะ
ค่ะ แต่ว่างวดนี้คันบ่มีแปดนี่สิบ่ได้เงินแท้เนาะปู่เนาะ
บ่มีบ่ติด8บ่ได้เงิน
บ่ติดแปดบ่ได้เงินเนาะปู่ว่าพี่น้องค่ะ
พี่น้องก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับ มีปากกาก็จดไว้เด้อครับเด้อหรือว่าแคปหน้าจอหรือว่ากดไลค์กดแชร์ไป เป็นเพียงแนวทางนะครับของปู่กระเบื้องแตกแล้วก็เน้นย้ำมาแล้วครับบ่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเราก็ เอาไปเสี่ยงไปฝันเบิ่งครับฝันดีก็เอาฝันบ่ดีก็ถือว่าผ่านไป ส่วนตัวเลขก็มีเข้ามีผิดมีเข้ามีออกเป็นของธรรมดานะครับ เป็นเพียงแนวทางพงผู้รวยได้มานำเสนอพี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกัน ก็กราบขอบคุญขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ อยากให้พี่น้องถูกร่ำรวยทุกท่านทุกคนครับ ขอให้ร่ำรวยตัวหน้าตัวตาเด้อถึงแล้วก็ในเด้อพี่น้อง FC ก็ได้ผมก็ดีใจภูมิใจกับพี่น้องถึกพี่น้องโชคก็ได้ เพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ